เมื่อออกซิเจนเริ่มกลับมาและพืชพันธุ์เริ่มขยายตัว ระบบนิเวศก็เริ่มสร้างช่องว่างใหม่ๆขึ้นมา สัตว์ที่เหลือรอดเริ่มแยกสายวิวัฒนาการกลุ่มหนึ่ง มุ่งหน้าสู่การเป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นเจ้าของโลกกลุ่มต่อไปในสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มอาโคซอร์อาคซอร์ ในยุคไทรแอสซิกตอนต้น Early Triassic ท่ามกลางสัตว์ที่คลานต้วมเตี้ยมปรากฏสิ่งมีชีวิตที่เดินสองขา และมีความคล่องตัวสูงกว่าใครเพื่อน พวกมันคือไดโนเสาร์รุ่นแรกที่มีขนาดตัวเพียงเท่ากับสุนัข แต่พวกมันมีอาวุธลับที่สัตว์อื่นไม่มี นั่นคือระบบการหายใจที่มีประสิทธิภาพสูง และการก้าวเดินที่ว่องไวการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้กวาดล้าง ยักย้ายเก่า ออกไปจนหมดเปิดทางด่วน ให้พวกมันวิวัฒนาการไปสู่ขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เราเห็นภาพของเอราทนักล่าตัวจิ๋วที่เริ่มล่าเป็นฝูง และเพลเทียซอรัสบรรพบุรุษของยักษ์คอยาวความตาย ในยุคเพอร์เมียนไม่ได้สูญเปล่า แต่มันคือการถักถางพื้นที่ให้ไดโนเสาร์ก้าวขึ้นมาครองบัลลังก์โลกนาน ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปีหากไม่มีมหาวินาศที่ไซบีเรียโลกอาจจะยังเป็นของสัตว์หน้าขนฟันดาบ และไดโนเสาร์อาจจะไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้นเลยแม้แต่ตัวเดียว The Great Dying สอนเราว่าชีวิตนั้นยืดหยุ่น จนเหลือเชื่อแม้โลกจะถูกบีบคั้น จนเหลือลมหายใจสุดท้าย แต่มันก็หาทางกลับมาได้เสมอทุกครั้งที่มีการล่มสลายจะมีการเริ่มต้นใหม่ ที่มหัศจรรย์กว่าเดิม วันนี้เรามองดูฟอสซิลในไซบีเรียไม่ใช่ในฐานะอนุสาวรีย์แห่งความตาย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ และนี่คือเครื่องเตือนใจว่าแม้ในคืนที่มืดมิดที่สุดแสงอรุณของยุคใหม่ ย่อมรออยู่